สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook นะครับ แล้วก็ เพจซื้อขายคูโบต้ายันมามือสองทุกชนิดนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจร้านทรัพย์โสพลนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ร้านทรัพย์โสพลก็ มีความยินดีที่จะนำเสนอสินค้านะครับ ที่เป็นสินค้าปัจจุบันนะครับ ตรงปกนะครับ ที่สินค้าที่มีอยู่อัปเดตอยู่ล่าสุดที่มีณปัจจุบันนะครับ ของจริงนะครับ ไม่ เอารูปเก่ามาเล่าใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็จะที่หลักๆเลยก็ผมจะนำเสนอสินค้าจะจะเป็นเครื่องตระกูลคูโบต้านะครับ ร้านทรัพย์โสพลเนี่ย จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยจำหน่ายเครื่องคูโบต้านะครับ ยันมามือสองนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องคูโบต้าซะเป็นหลักนะครับ เพราะพื้นที่ตรงนี้เน้นคูโบต้ากันเป็นหลัก ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันเลยนะครับ งานเกรด A นะครับ งานเกรด A จะอยู่แถวหน้านะครับ ผมจะเรียงไว้แถวหน้า ลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้ถูกนะครับ งานเกรด A คือเครื่อง แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นเครื่องที่เดิมๆ ไม่มีการถอดไม่มีการรื้อนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ด้านหน้าผมนี้ก็เป็นรุ่น Super Wow นะครับ เครื่องตัวนี้ผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะครับ สภาพเต็มร้อยเลยนะครับ ส่วนใช้ได้ประมาณสักผมตีไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันใช้ไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เครื่องเดิมไม่เคยถอดนะครับ รับประกันนะครับ ฝาสูบลูกปั๊ม ล้อมูเล่ใหญ่ไม่เคยถอดนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาตัวที่สองนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกันครับ เป็นรุ่นระบบ ดี ไอ นะครับ ก็เป็นระบบตัวเดียวกับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวแรกที่ผมนำเสนอนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานเหมือนกัน น็อตมูเล่เพลาใหญ่ไม่เคยถอดนะครับ มีคลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ หลังจากใต้โพสต์ตรงนี้นะคะ เรามีคลิปวิดีโอให้ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ขยับมาเป็น อี ที สิบเอ็ด แรงนะครับ รุ่น S Series รุ่นตัวนูนนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานเหมือนกันเครื่องเดิมนะครับ อยู่ที่ราคาที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วก็ขยับมาที่ อาร์ ที สิบ แรงนะครับ งานเกรด A เหมือนกัน ตัวนี้เป็น อาร์ ที ร้อยพัทนะครับ ตัวนี้นะฮะ เครื่องเดิมเหมือนกันไม่มีรอยถอดนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สองหมื่นสี่พัน บาท มีคลิปวิดีโอนะฮะ เดี๋ยวลองติดตามดูได้นะครับ อันนี้งานเกรด A นะครับ งานเกรด A เนี่ย รับประกันนะครับ รับประกันให้ สามสิบ วันเต็มนะครับ จากระบบการใช้งานนะครับ หากไม่มีอุบัติอุบัติเหตุใดๆในการใช้งานก็คือรับประกันภายในให้นะครับ สามสิบ วันเต็ม นะครับ ของเราก็จะมีตั้งแต่ แปด แรงของคูโบต้านะครับ เก้า แรง เก้า แรงครึ่ง สิบ แรง สิบเอ็ด แรง สิบสอง แรง และ สิบสี่ แรงนะครับ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าเกือบๆทุกท่านนะครับ ก็ราคาเนี่ยอยู่ตามเกรดของเครื่องนะฮะ อย่าว่ากันเลยนะครับว่าตัวนู้นแพงตัวนี้ถูกนะครับ อย่าว่างั้นงี้เลยนะครับ คือสินค้า กับราคาเนี่ยจะกับสภาพเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับตัวของเครื่องของสภาพว่าเราจะขายแบบไหนราคาไหนนะครับ ตามโจทย์ของลูกค้านะครับ แล้วก็มาตัวนี้ครับ อาร์ ที เก้าสิบ นะครับ พร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มาเป็นตระกูลพวก อี ที นะครับ เก้าแรงครึ่งนะครับเนี่ย รุ่นนี้ก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นอ่าคูโบต้า อี ที รุ่นรุ่นตัวโนนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท พร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไล่เรียงมา หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน นะครับ ตามสภาพ นะฮะ แล้วก็ ตอบโจทย์ลูกค้าอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องเกรดฟิตใหม่ทั้งตัวนะครับ ที่ต่างอ่าก็ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ด้านหน้าผมนี่มีของจริงเลย ตัวนี้ก็เป็น อี ที สิบเอ็ด แรงครึ่งนะครับ เป็นเครื่องเช็คใหม่ ปลอกสูบแหวนใหม่นะครับ เกรด แบบแท้อย่างดีนะครับ เราเปลี่ยนให้อย่างดีเลย แล้วก็มีการเก็บสีภายนอกให้เรียบร้อยนะครับ ไม่หมกเม็ดครับ ซ่อมจริง ผ่าจริงนะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบห้า ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ รับประกันให้ สามสิบ วันเต็มเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมา ดูพวกตระกูล อี ที แปดสิบ ที่เป็นเครื่องเช็คแล้วนะครับ ของเราก็มีนี่นะฮะ เช็คแล้วนะครับ เราทำไว้เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนปลอกสูบแหวนใหม่อย่างดีนะครับ ระบบน้ำมันเครื่องระบบอะไรปกติทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ก็คือเราเปลี่ยนอย่างดีเลย อันนี้คือตอบโจทย์คนที่ต้องการเครื่องที่เช็คแล้วนะครับ อุ่นตามหลักภายในก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละพี่ เอาตามตรงนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็น อี ที แปดแรงจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วทีนี้มาตอบโจทย์กันอีกนิดนึง บางคนอยากได้เครื่องเดิมเป็น อี ที แปดสิบ เราก็มีให้นะครับ นี่นะฮะ เราก็มีให้ ครับ มาเลือกกันได้เลยนะครับ ก็มีสินค้าให้พอเลือกพอประมาณนะครับ สินค้าของผมก็จะเข้าเรื่อยๆ ออกเรื่อยๆนะครับ ไม่รุนแรงมากนะครับ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ อำเภอเมือง ห่างวัดหลวงพ่อโสธร ยี่สิบห้า กิโลนะครับ ห่างวัดหลวงพ่อโสธร ยี่สิบห้า กิโล หากท่านมาไหว้พระจังหวัดฉะเชิงเทราหลวงพ่อโสธรก็ สามารถเปิดแมปหรือว่าทาง Google Map มาเข้ามาที่ร้านทรัพย์โสพลได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าร้านทรัพย์โสพลก็ขึ้นเลยนะครับ ก็มาตาม จี พี เอส มาชมกันได้นะครับ ซื้อขายกันแบบสบายๆบ้านๆครับ มีการันตีให้เครื่องของเราส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องที่เช็คแล้วนะครับ เราก็จะดูแลให้กันอย่างดีนะฮะ ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศครับ จังหวัดไหนก็ส่งได้นะครับ เรามีขนส่ง นะครับ อย่างดีเลย หากท่านต้องการเก็บเงินปลายทางนะครับ มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดนึงนะครับ สมมุติเครื่อง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ เพราะบริษัทเรียกเก็บ บริษัทเรียกเก็บจากผมอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ลูกค้าก็ต้องเข้าใจนิดนึง ถ้าเกิดเก็บเงินปลายทางเนี่ย ราคาต้องบวกขึ้นไปอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ เพื่อเอาไปจ่ายให้บริษัทขนส่งนะครับ เขาคิดเพิ่ม นะครับ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ หรือหรือที่เขาเขาคำนวณมาให้ผมก็คือประมาณ หมื่นห้าพัน ก็จะเสียประมาณพันหนึ่งนะครับเขาคำนวณมาให้ประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้วันดีๆนะครับ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับร้านทรัพย์โสภณก็มีสินค้ามานำเสนอให้ฟังกันนะครับนี่คือสินค้าอัปเดตล่าสุดนะครับก็จะมีอย่างที่ผมบอกแหละ จะมีคูโบต้าเป็นหลักนะครับก็แปดแรงเก้าแรงเก้าแรงครึ่งนะครับ รวมไปถึงสิบแรงสิบเอ็ดแรงแล้วก็สิบสองแรงแล้วก็สิบสี่แรงนะครับ ก็ตอบโจทย์ให้ลูกค้าหลายๆท่านนะครับชอบแบบไหนก็มาคุยกันก่อนนะครับ มีอะไรก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามย้ำเบอร์โทรอีกเที่ยวนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามนะครับ อ่าบางทีผมอาจจะไม่ได้ตอบแชทหรือข้อความคอมเมนต์อะไรก็อย่าว่ากันนะครับพอดีที่บ้านผมทำนาด้วยนะครับบางทีออกนาออกอะไรก็บางทีไม่ได้ตอบนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่รับชมกันคลิปวันนี้นะครับผมก็จะทำคลิปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเวลาสินค้าเข้ามานะครับเพื่อให้เป็นแนวทางในการเลือกของลูกค้าแต่ละคนนะครับ ราคาสภาพนะครับอย่าเพิ่งติกันนะครับมาดูของกันก่อนมาลองติดฟังเสียงกันก่อน ชมคลิปใต้โพสต์กันก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้นะครับสวัสดีทุกท่านครับร่ำรวยร่ำรวยโชคดีครับสู้ๆตามเศรษฐกิจกันไปครับผมสวัสดีครับ